ปากใบพืชมันเปิดเยอะๆเนี่ย เลี้ยงได้ก็เลี้ยงเนี่ยช่วงเวลาเนี้ยมันเปิดสุดแสงมันจัดพอปากใบพืชมันเปิดสุด ไอ้ฤทธิ์ของสารอ่ะมันไปมีผลมันมีผลสารไม่ได้เข้าทางปากใบนะเข้าใจนะไม่ได้รับสารเข้าทางปากใบนะแต่บอกก่อนนะปากใบพืชมีหน้าที่คายน้ำ
อ๋ออาจารย์ที่ว่าสังเกตดูที่จะมีน้ำออกมาใช่ไหมที่ปลายเนี่ยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับเวลานี้คือเวลาที่ข้าวคายน้ำ
เออ
ที่หลายๆคนถามผมว่าอาจารย์ทำไมช่วงข้าวออกรวงแล้วทำไมใบข้าวหอช่วงข้าวกำลังออกรวงทำไมใบข้าวหอ ที่มันต้องหอเพราะมันต้องผลิตพลังงานสูง เพราะมันต้องใช้พลังงานในการขับเคลื่อนรวงมันในการขับเคลื่อนเมล็ดมันเลยสูญเสียพลังงานตัวนี้สูง เพราะมันคายน้ำมากกว่าปกติเพื่อให้ได้พลังงานสูงกว่าปกตินี่จึงเป็นเหตุผลที่บอกว่ายายเก๋ว่าเฮ้ยเดี๋ยวยายเก๋ใจเย็นเดี๋ยวรอให้มันออกรวงมาให้หล่อมผอมแผมแล้วแกใส่น้ำใส่ปุ๋ยเลยนะมันจะไปพอดีกับเวลาที่ข้าวต้องการพอดีพอมันได้สารอาหารช่วงนี้พอดีข้าวมันก็จะสุกก่อนใบแล้วใบก็จะไม่มีอาการหองงไหมงงไหม
ไม่งงไม่งงค่ะไม่งงค่ะพยายามคิดช้าๆทัน
ถ้าใครไม่ทันเบรกเลยบอกเดี๋ยวตรงนี้ไม่เข้าใจจะได้อธิบายให้มันเคลียร์
เอ๊ะ อาจารย์ขอย้อนหน่อยนึงขี้หมูนี่เราใส่ตอนเวลาแห้งๆก่อนได้เลยไหม
ครับ เกี่ยวปุ๊บเราใส่เลยใส่เลย
อย่างนั้นแหละอยากรู้
นั่นต้องใส่อย่างนั้นอย่าไปใส่แบบเป็นโคนเป็นหน่องปั่นไปแล้วอย่างนี้จะใส่นะเหนื่อยพอเกี่ยวไปฟางจะเผาไม่เผาแล้วแต่นะอันนี้ฉันไม่ยุ่งนะแกจะเผาไม่เผามันเรื่องของแกแต่ว่า
อ่า อ่าครับ คือว่า
อย่ารีบสูบน้ำใส่
ครับ
แกเอาไปหวานก่อนเลย
หวานแห้งๆกันเลย
ใช่
โอเคครับ
แล้วไร่หนึ่งกี่กิโล
ถ้าจะให้เห็นผลนะ100 ถึง 200 กิโล
ไร่หนึ่งอะเหรอคะ
ใช่ครับอ่ะโอเคไหนๆก็พูดเรื่องนี้แล้วเนาะกลับมาเรื่องที่บอกว่าทำไม ใส่ปีนี้แล้วมันไปเห็นผลปีหน้า
จ้ะ
รู้ไหมว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้น ไม่รู้ใช่ไหม
จ้ะ
นาข้าว กับพืชไร่ต่างกัน
อืม
ครับ
นาข้าว มีน้ำมีความชื้นเป็นตัวพาเป็นตัวเร่งปฏิกิริยา
น้ำมีความชื้น
แบคทีเรียก็จุลินทรีย์อาศัยความชื้น
อืม
เพราะฉะนั้น เมื่อมันมีความชื้นมันจะทำหน้าที่เร่งย่อยเร่งการย่อยโปรตีนจากอินทรีย์วัตถุที่เราใส่ก็คือมูลสัตว์มันเลยทำให้การออกฤทธิ์ของนาข้าวเร็วกว่าพืชไร่
จ้ะ
เพราะพืชไร่เราไม่ได้ขังน้ำโอเคเนาะ
จ้ะ
น้ำอาจจะเป็นน้ำยศน้ำอาจจะเป็นมินิสปริงเกอร์อาจจะเป็นบิ๊กกันอาจจะเป็นอะไรก็ไม่รู้บาบาบาเนาะ
จ้ะ
มันเป็นอย่างนี้มันจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมใส่ปีนี้มันถึงเห็นผลปีหน้ารู้ไหมว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นเพราะเวลาเราใส่ปีนี้ไอ้ช่วงคาบฤดูฝนไอ้น้ำฝนมันจะเป็นตัวปลุกชีวิตก่อนพอปลุกชีวิตไอ้ชีวิตพวกนั้นมันทำหน้าที่ย่อย ที่เราใส่ในฤดูกาลนี้เสร็จปุ๊บ มันก็จะไปมีผลเอฟเฟกต์มันจะไปมีเอฟเฟกต์กับฤดูที่เราปลูกต่อไปหรืออ้อยรุ่นต่อไปจะเป็นต่อ2ต่อ3ต่อ4ต่อ5ก็จะไปมีผลอย่างนั้น
จ้ะ เพราะการถ่ายทีก็จะไม่เหมือนกันจะพุนเลยพอใช้ขี้หมูไปได้ปีนึงอ่ะ
ถูกไหม
จ้ะ
นี่คือเหตุผลเพราะฉะนั้นถ้าจะถามว่า อุ้ยอย่าเอาไปใส่เลยอย่าเอาหลักการของพืชไร่มาเทียบกับนาไม่ได้นะอย่าไปใส่เลยเนี่ยเป็นปีนู่นกว่ามันจะมีฤทธิ์ไอ้ลองนึกดูสิว่าถ้าคนเข้าใจว่าใส่นาข้าวเป็นปีแล้วมีฤทธิ์ เอางั้นไอ้คนที่ไม่รู้อ่ะ เฮ้ย30 วันเองนะมึงเดี๋ยวเฮ้ยนรกที่ว่าเฟือใบอ่ะที่บอกมึงอย่านะมึงอย่าไปใส่นะเอาไปใส่นะถ้าไฟใส่นี่เฟือใบแน่นอนมีก็ใบมึงใบมุงเลยเป็นโรคเดี๋ยวก็เป็นโรค
เดี๋ยวอาจารย์คะเราเวลามาใส่ตอนที่ข้าวกำลังเล็กๆกำลังเหมือนยังจะแตกกอได้เดือนนึงอะไรเงี้ย
อืม ไอ้ข้างเนี่ยทำมาแล้วเนี่ย
หนูเห็นเขามาใส่
อย่าไปใส่เลยเพราะคุณจะคุมเรโชมันไม่ได้เลยเพราะไอ้ช่วงที่มันไหลไปอ่ะช่วงจังหวะที่มันไหลเราไม่รู้ว่ามันไปไหลช่วงไอ้ช่วงที่มันมีรวงอ่ะพอมันไปไหลช่วงนั้นเราดึงไม่ได้ใช่ไหมแล้วแกลองนึกดูสิฉันเคยพูดหลายคลิปแล้วว่าข้าวถ้าไนโตรเจนสูงข้าวมันไหลเกินมันรวงมันสวยก็จริงนะ แต่พอเกี่ยวมาข้าวไม่มีน้ำหนัก
โห
ใช่ค่ะ
มันโฝพอข้าวอวบน้ำแกอย่าลืมนะว่าเวลาแป้งในเม็ดอ่ะมันตกผลึกแล้วอ่ะมันก็ต้องเป็นแป้งถูกไหมน้ำมันออกหมดอ่ะมันก็ต้องเป็นแป้งที่แน่น แต่ไอ้แป้งที่ไนโตรเจนสูงเนี่ยมันเป็นแป้งที่บดแล้วป่นอ่ะป่นเป็นผงนี่คนสีข้าวถ้าสีข้าวให้ได้กำไรจะต้องสีข้าวที่มันเป็น
ที่มันเก่งค่ะ
ถ้าจะสีข้าวเราอ่ะเป็นคนรับสีอ่ะถ้าจะสีข้าวให้ได้กำไรเราต้องสีข้าวประเภท
โฟฟ้า
ที่โฟเฟค่ะที่
ฟังนะ
ผลิตออกมาแล้วผลเยอะๆค่ะ
ฟังนะ
จะได้เข้าไปได้รับเยอะๆ
ถูกปะ
อืม
ค่ะ
นั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าข้าวที่เขาจะได้กำไรเยอะของคนที่สี่อ่ะคือข้าวที่อวบไนโตรเจนและน้ำเป็นทุนโอ้โหลำนี่ปลายนี่โอ้โหอื้อเลย
ค่ะทำน้ำเหมือนกัน10 คนนี่มีข้าวไม่เหมือนกันสักคนเลยค่ะ
เห็นไหม
เพราะเราเป็นคนสี่เนี่ยจะรู้
เนี่ยแล้วสังเกตดูนะครับว่าสีไอ้เจ้าไหนที่แม่งเอ้ยกูก็คัดเหมือนเขาเนี่ยอีหานี่ทำไมไม่แตกหรือว่ากูได้เปลี่ยนแค่นี้เองเหรอ
อืม ใช่ค่ะเราก็ไปย้อนถามเขาว่าเขาใช้อะไร
ไม่ต้องอะไรเลยครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยนี่แหละอย่างไอ้ที่จะให้เขาใส่นี่แหละคือเฮ้ยครับลูกครับดอกอ่ะพอเวลาเห็นรวงมาเฮ้ยยายไก่เติมน้ำเติมน้ำแล้วใส่ปุ๋ยเลยนะอัดเลยขอ15 โลนะนี่เดี๋ยวสภาพข้าวตรงนี้ต้องใส่15 โลเนอะ
ค่ะหนูอยากจะใส่เยอะก็ได้หนึ่งขึ้นน่ะ
ไม่ดี ไม่ดีไม่ดี
เมื่อกี้ก็บังคับไปกับใส่15 โลเนี่ย
เนี่ยเจ้าเนี่ยที่ถามให้อาจารย์น่ะเนี่ย
ยอมแล้วยอมแล้วไงยอมยังไง
จ้างเขาบังคับให้เขาใส่เลยว่าอะไรเราก็มีปุ๋ยไปจำกัดเลยว่าต้องใส่เท่านี้
เนี่ย ที่ฝากอาจารย์ถามเจ้านี้นะคะที่ว่า
สี ลูก
ที่ 888
อ๋อ
ก็อีก 10 โล14 ไร่อะ
เนี่ย นี่พวกก็95เหมือนกัน
บังคับให้เขาใส่
สีลูก
แล้วมันออกยังไงสายนะ
ขนาดข้าวกำลังแยะเลยกำลังจะ
สีลูกก็อีก10 โล
ยังไม่ออกแล้วมีก็โผก็เพมั่งสอง
อ๋อเริ่มเห็นโพเพยอมแยมยอมแยมมั่งแล้วใช่ไหม
จ้า หย่อมแย้มมั่งแล้วก็แยะแยะ
นั่นแหละอย่างดีเลย เรารับประกันเลยว่าถ้าเอามาสีก็ยายเก๋หน้างอ ยายเก๋หน้างอแน่นอนข้าวอะไรของมึงวะกูบดไม่ได้เลยคัดไม่ได้เลยมันเป็นเรื่องจริง
จ้า
แต่
บังคับให้เขาใส่ให้ได้อะ
คนที่ถึงน้ำก็ไนโตรเจนเป็นทุนอะ
15 5 20 เหมือนอาจารย์ใส่
5 20
ถูก
อะ
ถูก ถ้าใส่ปุ๋ยอย่างนี้อย่าผสม
ไม่ต้องผสมเลยหรอก
ไม่ต้องครับผสมอะไร
แต่มันหนักอะ
สมยูเรียค่ะ
มันหนักอะค่ะ หวานไม่ค่อยออกอะ
5 5 25กัน
อืม
ใส่เมื่อรับทองเมื่อเนี่ยกูนัก
แต่ไอ้งวดที่แล้วใสเพียวๆ
มี
หนู
ค่ะ
ที่เม็ดส
ใส่3 หุ่นเนี่ยไอ้หุ่นที่ 2ก็ใส่ไป 15 5 20
ี ส้มๆนะโอ้โหนั่น
เดี๋ยวมาเข้าเรื่องแกเลย เดี๋ยวมาเข้าเรื่องแกเลยแกรู้ไหมยายเก๋ทำไมนาแกถึงต้องแห้งน้ำ
เพราะว่าหนูแห้งเพราะว่าอาจารย์บอกว่ามันจะไม่เฮ้ยไม่ใช่มีเวลาสุกมันจะไม่เป็นเชื้อราที่หนูเข้าใจเป็นเชื้อราค่ะเพราะแล้วก็น้ำมันไม่
โอ้ถ้ามันใส่น้ำไว้นะต้องออกไม่อยากพูดเลยไม่อยากมาเลยแหละอู้ขายขี้หน้าจริงๆไม่ใช่แค่นั้นนะมันจะไปแบบเยอะมากเลย
เหมือนของตะลังอ่ะ
ของเปิ่นก็เป็นนะแต่มันแตกใบนั่นไปแล้วแตกยอดแล้วก็ทองป๋องป๋องไปแล้วอะเนี่ยก็เป็นแบบนี้แหละ
นี่ก็ทองแล้วนะ
จ้า
เจ้าของนายังไม่เคยลงเหยียบนาตัวเองเลยนี่ทองไปแล้วเดินไปแหวกเอ้าเฮ้ยทองแล้วนี่หว่าเอาละถามว่าเข้าทองไปเนี่ย ตอบดิ
หนูก็รู้แต่ตอนที่มันเป็นหอบปลดนั่นแหละคือนั่นน่ะทอง
โอ้ย ใครก็ตอบได้งั้นนะจริงมั้ย จริงมั้ย
ก็ไม่รู้ค่ะ เนี่ยไอ้เจ้าเนี่ยโดนลากมาประจำมึงไปดูเข้าอีกกูสิ
เดี๋ยวหลอกกันไปหลอกกันมาดิ
ค่ะหนูก็ไปดูมันมันก็ไปดู
หลอกอะ ไม่รู้ทั้งสองเลย ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ที่ให้ปล่อยน้ำอ่ะเพราะมันมีกุศโลบายอยู่ในตัวของมันเอง คือพยายามให้ทำให้เขาอดอยาก แล้วข้อดีที่ได้อย่างหนึ่งก็คือเรื่องที่บ่นเมื่อกี้เลยโอ้โหจาน ไอ้ปุ๋ยพวกโพแทสเซียมกับฟอสเฟตเยอะๆเนี่ยนักชิบจริงมั้ยนัก
ครับนะ
นะ
โอ้ไม่อยากหวานเลย
หวานไม่ค่อยจะออกจะอะไรใดอะไรเลยครับ
อืมหวานไม่ออกไม่ค่อยเห็นเม็ด
ไม่ค่อยเห็นมีอาจารย์
นี่ไงถึงต้องปล่อยให้นาแห้งไงแล้วถึงไม่ให้ใส่น้ำไงไปใส่เอาตอนที่เข้าไอ้หล่อมผอมแผมไง
เขาก็จะเดินได้ง่าย
โอ้โห
โลโลโล
สมัยก่อนนะไม่รู้เนาะควายทำนาพูดง่ายๆเลยควายทำนา
แต่หนูขอถามอีกอย่างนึงแนนที่หนูให้กับสายไปเนี่ยน้ำมันแห้งแล้วแต่มันยังเป็นโคลนอยู่อะเขาบอกว่าดินยังล้มอยู่อะมันเป็นอะไรไหมคะสาย
ไม่เป็นไม่เป็น
พอหนูสูบน้ำสายแล้วมันแห้งนาดเข่า3-4 วันแล้ว
อ๋อไม่เป็นไม่เป็นเอางี้เดี๋ยวหลายคนยังไม่เข้าใจก็ NPK เวลาเราหว่านลงไปในดินปุ๊บแล้วดินเรามันมีความชื้นเนี่ย
จ้ะ
ตัว ของไนโตรเจนเนี่ยพอมันถูกความชื้นปุ๊บมันวิ่งฟืดไปทั่วเลยนะ
จ้ะ
นี่คือไนโตรเจนแต่ถ้าตัว P และตัว K เนี่ยพอลงปั๊มปุ๊บอยู่ตรงนั้นเลยนะลงไปปั๊มปุ๊บเนี่ยอยู่ตรงนั้นเลย
จ้ะ
ละลายก็ละลายอยู่ตรงนั้นเลยนี่คือ P กับ K และนี่แหละมันคือปัญหาที่บอกหลายๆคนว่าเฮ้ยช่วงแรกกับช่วงที่ปุ๋ยรอบหนึ่งอะมึงไม่ต้องไปใส่ P กับ K หรอกทำไมถึงไม่ต้องใส่ P กับ K เพราะไอ้ตอนมึงตีเทือกอะ P กับ K ที่มันกองอยู่ในดินมึงอะอุ้ยเหลือเฟือเหลือไม่รู้จะเหลือยังไงมันตีแล้วมันแตกพอมันแตกปุ๊บข้าวมันเอามาใช้ได้แต่ตอนที่มันจะเอามาใช้ไม่ได้คือตอนที่ดินมันเริ่มเป็นผลึกละเริ่มดินมันเริ่มงึบนั่นคือข้าวจะเริ่มด้อยขีดความสามารถของตัวเองลงละนี่ก็จึงเป็นเหตุผลที่พูดซ้ำมาเมื่อกี้ว่าทำไมถึงต้องใส่ขี้หมูไงพอดินแห้งไว การเคลื่อนที่ของธาตุมีปัญหาไหมมีไหม พอดินแห้งเร็วการเคลื่อนที่ของธาตุมีปัญหาไหม
เออพอดีมาธุระ
มีไหม
ไป
มีไหม
น่าจะมี
ครับก็ไปใส่ดอกไม้นั่นแหละเดี๋ยว
มี
นั่นเขา นั่นดอกไม้
เพราะ ธาตุอาหารต้องใช้ความชื้นในการ
อ่า
เคลื่อนที่
จ้ะ
แล้วไอ้จุลินทรีย์กับแบคทีเรีย ถามหน่อยเหอะทุกคนเข้าใจไหมว่าจุลินทรีย์กับแบคทีเรียที่อยู่ในดินมันมีผลทำไมถึงต้องพูดคำนี้บ่อยๆแล้วมันไม่เห็นมันจะไปเกี่ยวอะไรกับธาตุอาหารพืชงงไหมอ่ะทุกคนมีใครณวันนี้มีใครยังไม่เข้าใจในส่วนตรงนี้ไหม
ไม่เข้าใจค่ะ
เอาอย่างนี้ อยู่บ้านจริงๆเนาะอันนี้คือไนโตรเจนอันนี้คือฟอสฟอรัส อันนี้คือโพแทสเซียมอันนี้คือจุลินทรีย์กับแบคทีเรีย นี่คือแบคทีเรียอันนี้คือจุลินทรีย์เวลาเราใส่ปุ๋ยลงไปปุ๊บเนี่ย ใส่ปุ๋ยลงไปปุ๊บเนี่ย ปุ๋ยเรามันจะเป็นอาจจะเป็น เม็ดเดียว หรืออาจจะเป็น NPK แยกผสม ใช่ไหม
ค่ะค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
เวลาเราใส่ลงไปปุ๊บอ่ะไอ้ตัวเนี้ย ไนโตรเจนเนี่ยไม่ต้องไปสนใจมันหรอกเอาออกไปเลยเพราะอะไรรู้ไหมพอมันถูกความชื้นปุ๊บมันวิ่งไปทั่วเลยเนี่ยทั่วบริเวณนี้เนี่ย วิ่งไปทั่วเลย เพราะฉะนั้นเอาไนโตรเจนออกที่นี่ ไอ P กับ K เนี่ยแหละตัวปัญหา สมมุติว่าต้นข้าวอยู่ตรงนี้ ต้นข้าวอยู่ตรงนี้ รากข้าวอยู่ตรงนี้ ข้าวเอา P กับ K มาใช้ได้ไหมข้าวเอา P กับ K มาใช้ได้ไหม
ที่อาจารย์ว่าไอ้ตัวนี้มันวิ่งใช่ไหมครับ ที่นี่มันอยู่กับถี เอามาใช้ได้ไหมน่ะ
ได้ไหม
ได้มั้ง
ได้ไหมไม่ได้ถูก
ไม่ได้ ครับ
ถูก
เพราะมันอยู่กับที
ถูก
ที่อาจารย์บอกอะ
ถูก ถูกหน้าที่สำคัญของจุลินทรีย์กับแบคทีเรียคืองี้มันไม่อยู่กับที่ ไอ้พวกนี้มันมีชีวิต มันเป็นสิ่งมีชีวิตนะจำไว้นะ
เออ
มันเป็นสิ่งที่มีชีวิตมันก็ไปเรื่อยแบ่งเซลล์จากตัวนึงไปตัวสองจากตัวสองไปตัวสี่อันนี้มันเป็นภาพเดี๋ยวจะงงไงก็คือเอาอธิบายว่าอันนี้มันคือแบคทีเรียกับจุลินทรีย์แต่ว่าอู้มันเยอะมากเยอะแบบยิบยับเต็มไปหมดเลยไอ้พวกนี้มันขยับขยับตัวมันมีประจุนะมันมีประจุบวกประจุลบ เพราะมันขยับปึ้ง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 ตรงไหนวะไอ้นี่ ฟอสฟอรัสนะ
ค่ะ
ปึ้งปึ้งปึ้งชนติดปุ๊บปุ๊บติดเลยติดเลยแต่อันนี้ไม่หยุดนะอันนี้ไปเรื่อย
ตัวกลาง
ไปด้วย ตึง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 เจอกับแบคทีเรียอีกตัวนึง
พาไป
ไอ้นี่ชน ปึ้งปุ๊บไอ้นี่หลุดปึ้งติดมานี่ปึ้ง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 ขยับไปเลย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  ปึ้ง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  ถึงรากไหม
ถึงแล้ว
เห็นภาพยัง
ค่ะ
เห็นภาพยังว่าทำไมถึงต้องพูดคำว่าแบคทีเรียกับจุลินทรีย์ เห็นภาพแล้วเนาะ
ค่ะ
ถ้าเราใส่เยอะ
อ๋อ
แล้วไอ้สองตัวเนี่ยค่ะมันมีอยู่ดูโดยธรรมชาติเหรอคะ
จะ
ใช่ครับไม่ต้องอะไรมากถ้าในดินเราไม่มีสองตัวนี้พืชเราไม่มีทางโต
อ๋อมันมีอยู่ทุกบิ่งทุกคนของทุกคนทุกนา
ทั่วไป
ไม่มีทางโตผมพูดเลยไม่มีทางโตมีทุกแปลงแต่
อ๋อ
มันมีในปริมาณที่ไม่พอกับพืช เพราะทุกวันนี้เราไม่ได้ปลูกพืช เหมือนสมัยปู่ย่าตาทวดเราเนาะปลูกทิ้งปลูกขว้างดินก็อู้สมบูรณ์
ค่ะ
อืม
ข้าวเปลือกติดหางมา ไปล่วงอยู่กลางแปลงอ่ะกอเงี้ยเคยไหมอ่ะเคยเห็นกันไหม
อ่า ใช่อาจารย์ลองนึกสมัยก่อนดิ
ถึงก็ต้อง
กอเข้าอะ
อืม
กอนี่
เคี้ยวเคี้ยวไม่ได้นะสมัยนั้นอะต้องมีดก็หวดนะฟันอะเอางงดิ
งง
แกงงเลยนะ
งง
จริงๆมันเป็นอย่างนั้นจริงๆข้าวอ่ะโตโอ้โหแบบงงมากเลยข้าวอะไรจริงๆครับมันเป็นอย่างนั้นจริงๆกอใหญ่มากทำไมมันใหญ่ได้อะเขาไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยทำไมมันใหญ่ได้
เพราะดินมันไม่เสื่อม
ดินมันยังสมบูรณ์
ไอ้คำว่าเสริมนั่นน่ะมันมีสิ่งมีชีวิตซ่อนอยู่
ดินมันยังสมบูรณ์
เคลียร์ไหม
ดินมันสมบูรณ์แล้วเขาไม่ได้ทำนาชอกช้ำ
ข้อนี้เคลียร์ไหม
ครับ
ใช่ไหมใช่ไหม
เขียว
มันมีสิ่งพวกนี้ซ่อนอยู่ก็คือนี่
จ้ะ
ครับ
และนี่แหละมันจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงต้องให้ทุกคนเฮ้ยขี้หมูมันก็ใส่ไปดิขี้ควายมันก็ใส่อ้าวผมถามว่านี่มันคือการพูดแบบรวบรัดนะถ้าจะพูดแบบว่าเฮ้ยก็เอาจุลินทรีย์กับแบคทีเรียมาใส่สิเอางงไปใหญ่เลยอะไรวะทุกคนงงไหมถ้าพูดงี้ทุกคนงงไหม
งงค่ะ
เราจะหาจากไหนวะ อาจารย์ต้องใส่อะมิโนด้วยเหรออะมิโนคืออะไรคะอาจารย์ต้องใส่กลูโคสด้วยเหรอกลูโคสคืออะไรคะเนี่ยมันรวมอยู่ในนี่หมดแล้วในมูลสัตว์เลย
อ๋อจุลินทรีย์ก็อีเนี่ยไอ้สองตัวเนี่ยในมูลสัตว์ขี้หมูขี้ไก่ขี้
มันอยู่ในนี่หมดเลย
อยู่นี่หมดเลยแล้วก็ยิงไอ้สองตัวนี่มีเยอะเท่าไหร่
ไอ้ธาตุ
มันก็จะพาพวกนี้ไปได้ดีขึ้นใช่ไหมคะอาจารย์
ถูกต้อง
อ๋อ
ไอ้ธาตุพวกนี้ก็ยิ่งขยับตัวได้ง่ายขึ้น จากไอ้นี่ชนไปชิ่งหนึ่งชิ่งสองชิ่งสามชิ่งสี่ชิ่งห้าชิ่งหกชิ่งเจ็ดต่อให้เม็ดปุ๋ยมันตกอยู่ตรงเนี้ยเม็ดปุ๋ยมันตกอยู่ตรงเนี้ยเม็ดปุ๋ยมันตกอยู่ตรงเนี้ยแต่รากอยู่เนี้ยตึงไปตึงมาไอ้นี่ก็เจอตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามไอ้ตัวที่สามขยับตัวที่สี่ขยับตัวที่ห้าขยับตัวที่หกขยับตัวที่เจ็ดขยับตัวที่แปดขยับถึงไหมถึงไหม
ค่ะ ค่ะ
ถึงมันจึงเป็นเหตุผลว่า ทำไมถึงไม่ต้องให้พวกแกขยี้ตัวธาตุตัวกลางก็ปุ๋ยรอบที่หนึ่งในนาข้าวไง
อ๋อก็คือว่าตัวนี้เราก็
เข้าใจไหม ตอนที่เราทำเทือกอะไอ้ธาตุพวกนี้อะมันจะเป็นผลึกซัลเฟตเอางงอะไรของมึงวะผลึกซัลเฟตหน้าตาเป็นไงวะ ใครเคยเห็นผลึกเกลือมั้ง
เคย
ใครเคยเห็นผลึกเกลือ
เกลือที่ละลายน้ำเราแห้ง
ใครเคยเห็นเกลือที่ละลาย
ติดเสื้ออะไรเงี้ยเนาะ
อ่าสันเกลือ
ใครเคยทำ น้ำปลากินเองมั้ง
มันจะเป็นเหมือนดอกๆที่เขาเรียกคล้ายๆดอกเกลือ
เกล็ดหิมะ
เคยเห็น
อืม
ค่ะ
เคยเห็นแม่ทำเมื่อก่อน
ค่ะค่ะเออเออจะทำน้ำปลาเมื่อก่อนน่ะ
เวลามันตกตะกอน
ค่ะ
มันจะเป็นผลึกใส
จ้ะ
ค่ะ
ๆผลึกซัลเฟตเหมือนกันเลยมันจะเป็นผลึกใสๆที่ตาเรามองไม่เห็นผลึกของ โพแทสเซียมฟอสเฟตเหล็กทองแดงสังกะสีซิงค์โมลิบดีนัมนิกเกิลตกผลึกเป็นซัลเฟตเป็นผลึกเกลืออยู่ชั้นหน้าดินแล้วไอ้ปัญหาคือเวลามันตกผลึกเกลือปุ๊บอ่ะมันเคลื่อนที่ไม่ได้แล้วที่เนี่ยเคลื่อนที่ไม่ได้แล้วต่อให้เอาจุลินทรีย์กับแบคทีเรียมากระเทาะก็กระเทาะไม่ได้ละไม่ออกออกก็น้อยมากนี่ไงข้าวเรามันจึงมีปัญหาแบบนี้ไงเนี่ย
อันนี้คือมันตกผลึกไปแล้วเหรอคะ
ใช่ครับพอมันตกผลึกมันก็จะเป็นแบบนี้ครับพอมันตกผลึกปุ๊บ ธาตุพวกนี้ก็จะเริ่มเคลื่อนที่ตัวเองได้ยาก พอมันเคลื่อนที่ตัวเองได้ยากโอกาสที่มันจะไปนอนเกยอยู่บนรากข้าวเนี่ยมันก็น้อยมันก็เลยทำให้ส่วนใหญ่อะช่วงท้ายๆอะเราจึงทำนาข้าวปลายเลียวปลายไงไม่งอย่าให้อธิบายคำว่าเลียวปลายอีกนะเนาะ
คือต้นดีทรงดีแต่ออกรวงไม่ดี
รวงมันจะ
รวงน้อย
น้อยๆเร็วๆเล็กๆอ่ะนั่นนะครับที่ทำไมถึงต้องใส่ปุ๋ยรับรวงอ่ะ ในช่วงที่ค่อนไปทางท้ายมากอ่ะ นี่แหละมันคือเหตุผลที่ซ่อนเรื่องพวกนี้ไว้ครับ แต่ถ้าจะให้ฉันอธิบายละเอียดอย่างที่ฉันมานั่งคุยกับพวกแกอย่างเงี้ยในคลิปวิดีโอโอ้โห มันคงชาติหน้าละมั้งคงจะจบอะคลิปอะจริงไหมอะมันถึงต้องมาพูดกันอย่างนี้มันถึงจะเข้าใจมากขึ้นว่าอะไรของมึงวะมึงพูดอยู่ได้จุลินทรีย์อะไรของมึงวะแบคทีเรียคืออะไรวะแล้วมันไปเกี่ยวอย่างนี้กูก็ยังมองไม่เห็นภาพแล้ววันนี้เข้าใจยัง
ค่ะ
เข้าใจจ้ะ
มองเห็นภาพแล้วเนาะ
ค่ะ
นี่แหละไอ้สองตัวเนี้ยขัดไม่ได้เลยแล้วไอ้รอบที่หนึ่งอ่ะเข้าใจแล้วเนาะว่าทำไมมันถึงไม่มีความจำเป็นจะต้องไปเติมไอ้ตัวกลาง
แต่ตัวไทย
ก็เราไปย่ำเทือกแล้วมันถามว่าผลึกเกลือเนี่ยมันแตกไหมแตกไหมแตก
ครับ
แตกแล้ว NPK มันก็ระเบิดมันกระจายไหม
จ่าย
กระจายพอกระจายปุ๊บ ประจวบเหมาะกับจังหวะนั้นใส่ขี้หมูไปเลยขี้ไก่ไปเลยแล้วในนั้นน่ะมันมีแบคทีเรียก็จุลินทรีย์อยู่ด้วย
ใช่
ซึ่งมันถูกขับถ่ายออกมาจากลำไส้ของสัตว์ถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าเชื้อโรคเขียนเนาะ
ค่ะ
ไอ้เจ้านี่นี่แหละมันจะเป็นทำหน้าที่พาไอ้ธาตุที่มันแตกตัวที่เราย่ำให้มันเคลื่อนที่แล้วทำให้ข้าวมันฉีกกอจากเล็กไงแต่ถามว่าเราทำไมถึงต้องเติมไนโตรเจนเพราะ ถ้ามันไม่มีไนโตรเจนมันไม่สมดุลพอมันไม่สมดุลพอมันเคลื่อนที่ไปได้ รัศมีของการเคลื่อนที่มันก็จะไม่ไกลมากพอ